โทรสั่งของบอกไม่ต้องมาส่งรับพี่ให้ไปซื้อของให้พี่
อืม อ่า
แล้วมาส่งที่สภ.ปากเกร็ดพอผมไปถึงก็ติดต่อเขาไม่ได้ตำรวจคนนี้เสียชีวิตไปได้ปีกว่าแล้วขนลุกกลัวนี่ เขาโทรมาในโบ๊ะพี่
อ่า
โทรสั่งของบอกไม่ต้องมาส่งรับพี่ให้ไปซื้อของให้พี่
อืม อ่า
แล้วมาส่งที่สภ.ปากเกร็ด
แล้วมีอะไรบ้างที่เขาสั่ง
มีกาแฟ2แก้วกับน้ำเปล่า6ขวดครับผม
อ่า แล้วหลังจากนั้น
ก็ผมคราวนี้ผมซื้อเสร็จอะไรเสร็จ
อ่า
ผมก็ไป โทรบอกเขาบอกผมซื้อให้บอกเดี๋ยวผมกำลังเข้าไปนะครับ พอผมไปถึงก็ติดต่อเขาไม่ได้ เขาติดต่อทางเขาเขาไม่มีคนรับครับ
โทรกลับไปเบอร์เก่าที่เขาสั่งมาเรามาเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไม่มีคนรับ
ใช่ครับ
เราโทรหลายครั้งไหม
โทรอยู่ 3-4 ครั้งอะพี่
แล้ว
เขาไม่มีคนรับ
อืมแล้วเรามารู้ได้ยังไงว่าตอนหลังว่าตำรวจที่สั่งเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วอ่ะ
แล้ว ก็ ผมให้พี่ที่ฐานนะครับ
อ่า
ส่งรูปให้ดู ไม่ถึง2 นาทีเขาก็บอกว่าบอกช่วยตำรวจคนนี้เสียชีวิตไปได้ปีกว่าแล้ว
อืมแล้วตอนเรารู้ตอนนั้นว่าเขาเสียชีวิตอ่ะเรามีอาการยังไงบ้าง
ก็คนมีการขนลุกให้แบบกลัวนี่ กลัวเป็นไงบ้างอะพี่
อืมซึ่งเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหม
ไม่เคยครับ
อืมเห็นก่อนหน้านั้นว่า ก็มีคนก็ที่โรงพักนี่ก็โดนเหมือนกันนะ
ใช่ครับก็เมื่อ2 วันที่แล้วเขาบอกว่ามีแก๊ปมาส่งเหมือนกัน
อ่า
แบบเดียวกับผมเลยครับ
อืม
โดนเหมือนกัน
สั่งน้ำเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
กาแฟเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่มีตัวตน
ไม่มีตัวตนครับ
อืมแล้วสิ่งของที่เราสั่งมาเนี่ยเราไปไว้ไหนเนี่ย
ไว้หน้าสภ.ปากเกร็ดครับ
เราไม่ได้ไปถวายวัดหรือไม่ได้อะไรใช่ไหม
ไม่ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราได้มาทำกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอะไรให้เขาไหม
ก็เมื่อเช้าไปทำบุญให้ใส่บาตรให้เขาอยู่ครับ
ให้เขาใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อืม ตอนนี้เราสบายใจขึ้นไหม
ดีขึ้นครับสบายใจแล้ว
อืม แต่ตอนที่รู้สึกครั้งแรกนี่คือ
ตกใจกลัวอยู่ครับผม
ตกใจมากเลยเหรอ ครับเห็นบอกพูดคุยกับตำรวจนะตำรวจที่บอกว่าเขาก็มีอาการ ขนลุกเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับพี่
พอตำรวจที่เขารู้เรื่องนะ
ครับ
ตั้งแต่เราวิ่งโบ๊ทมันเรายังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
มีเมื่อคืนนี้ครั้งแรก
มีครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตอนที่เราไปส่งประมาณเวลาเท่าไหร่
ทุ่มครึ่งครับ
ทุ่มครึ่ง
ครับผม
ตอนนั้นที่พอไม่เจอคนแล้วก็พอเขาบอกว่าตำรวจคนที่ตายแล้วเราตอนนั้นเป็นยังไงแบบทำอะไรถูกไหม
ก็ แบบไม่ได้คือแบบกลัวนะพี่แต่ไม่ได้กลัวมากขนาดนั้นก็เลย
อืม อ่า
เอาของกลับมาที่ฐาน
อืม อืม
ของกลับมาที่ฐานแล้วก็มาถามพวกพี่ที่ฐานนะครับ สักพักเขาบอกว่าให้ไปไว้ที่หน้าโรงพักเลย
อืม
แล้วเอาไปถวายเขาไว้
ถวายนั่นตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อาร์ตเชื่อไหมว่ามันเป็น พวกวิญญาณพวกอะไรมา หลอกมาอะไรเงี้ย
นี่ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่เพราะว่าไอ้ ทางไลน์ที่เขาติดต่อมาก็มีการบล็อกไปแล้ว
เออ
ต่ออะไรไม่ได้เลย
แล้วคิดว่าเป็นพวกป่วนพวกอะไรไหม
ก็ พี่ให้คิดเป็น50-50อะพี่
อืม คิดว่ามาป่วนแต่ไม่รู้ว่าเขาจะป่วนเพื่ออะไรใช่ไหม
ใช่ครับผม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ